ครับสถานการณ์ทาง เส้นทางจากอาคาไปคำพุงนะครับ ตอนนี้ <laughs> เออเดินเดิน ไปไป <laughs> เอ่อก็พี่น้องก็สัญจรไปมาก็ได้อยู่นะครับรถเพราะว่าน้ำก็ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าก็น้ำก็แรงพอสมควรนะครับ ทางเข้านา
แต่ว่าทั้งที่มันสูง มันจะไปไวมาไวน้ำ มาแหง นะ
ครับผม
มันหลาย พวกผม
ไปอยู่หุ่นหลายๆนะครับไปอยู่หุ่นหลายๆเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนี่ละอันนั้นละ
พอน พอนสิมาปันสิเฝ้า
โอ้
ขาด
ไปทุกหน่วยเหรอครับ
พอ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 อยู่ได้ได้
เดี๋ยวพ่อยกเขาข้างข้างไว้ข้างไว้
ขาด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 
เออนะครับ
ขาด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 
อืม
ไหลมาได้ไหลมาได้ มันไปบ่ได้ครับหัวหน้ามันไปบ่ได้
ครับครับสวัสดีครับพากันไปยังนะครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งทางขาดมาเบิ่งทางขาด
นี่ โอ
ค้รับผม
ไปบ่ได้ดอกสิไปไส
โอ้ผมมาสิไปหน้าครับผม
เออ
อืม
โอ้ขันนายกกูอยู่นี่
ไปบ่ได้ครับไปบ่ได้
ตกตัวนี้นี่ตัวนี้นี่โอ้บ่เห็นครับ
ตาย มาแห้งน้ำภูเขามาแห้ง
โอ้ฝนแห้งว่านนี่ตัวนี้แหม
อืม ครับ
ยังมื้อเช้าแก้ไปตลาดนี่ดีเด้อมื้อเช้า
โอ้ครับ โอ้ขันพี่น้องบ่มาขันนายกบ่มาเนี่ยผมตัวนี้เนาะ
ก็ครับไปไปไปตัวนี้มาครับก่อน
ทางเส้นนี้สัญจรไปมาตลอดบ่ครับผม
ครับตลอดครับ
เดี๋ยวนี้มันใช้บ่ได้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับใช้บ่ได้แล้ว
อืม มันเป็นจั่งใดมื้อวานนี้
มันฝนตกแรงครับน้ำมันขาดทางมันขาดครับ
โอ้ โอ้ครับผม อืม
ก็เลยเที่ยวบ่ได้ครับ
โอ้ ครับ เลยลองไปหานายกบ่ครับผม
ครับ
โอ้ ครับผม
ไปเอิ้นนายกเพิ่นมาเบิ่ง
อืม บ้านอิหยังนี่ครับนี่ บ้านหยัง
บ้านอวยศรีครับ
โอ้ หมู่ใดครับนี่
หมู่สิบครับตำบลนาคะนี่
เขาเอิ้นถนนหยังครับนี่
ถนนไอ้อิหยังกันล่ะเขาเอิ้นถนนหยัง
ถนนอ้อมบ้านเรานี่บ่ครับ
ครับถนน
อ้อมบ้านเรียบวัด
เออ
ครับ
โอ้ ครับผม
ออกไปใส่ข้าวบุง
ครับเชื่อมใส่บ้านนั้นบ้านนี้แหละครับมันก็เชื่อมใส่ได้หลายบ้านครับ
ครับผม โอ้ ครับผม ครับผม
อันนี้ไปบ้านโน้นก็ได้ครับ
ขึ้นไป ไปเชื่อมบ้านใด
นี่
อืม ครับผม
มันมาแห้งมันสิล้นหัววัดมาเลยเลย
นายกชี้ผมจะว่านะ
อืม
ครับครับครับ
เอาพ่อใหญ่หนูเอาพ่อใหญ่หนูกับใครล่ะ
นี่มันมีช่องว่างของกระมานี่ที่จริงมันน้ำที่จริงโมเมนโมเมน
อืม
แล้วแต่เพิ่นใส่เพิ่นใส่ดุลพินิจเลยจังไดก็ได้เออพ่อใหญ่น้อยว่ะ
สาน้ำเลยครับนี่ น้ำปลามันยังแดงยังแดงอยู่เห็นบ่มันยังแดง
ผม
มาทั้งน้ำสิครับ
นายกครับ นายกอยากให้ ให้ ให้ทางไอ้หน่วย หน่วยงานเพิ่นมาช่วยจั่งใดน้อครับผมนี่ครับผม
อยากให้หน่วยงานจัดสรรงบประมาณ
อืม ครับผม
เอามาช่วยเหลือเพราะว่าเดี๋ยวนี้งบประมาณทางเทศบาลเขามันก็ล่อยหลอเพราะว่าใกล้มันสิ้นปีงบประมาณแล้ว
อืม ครับผม ครับ
บ่สามารถสิ หางบประมาณมาจุนมามาซ่อมแซมได้มันหลายเส้นครับตำบลนาคำหลายเส้น
อืม อืม
น้ำป่าไหลหลายเมื่อคืนเมื่อวานนี่
ครับผม ครับ
ตกสี่ชั่วโมงฝนตกสี่ชั่วโมง
ครับ
เพราะว่าน้ำภูเขามาจากดงแม่เผดไหมครับ
ครับผม
ถนนสิขาดหลายเส้นหลายสายครับเป็นเป็นสิบสิบเส้น
ครับผม ครับ
เส้นหลักจากเส้นไว้สีไปถ้ำพระ
ครับ
จังสี่กะขาดบ่หน่อยครับ
อืม
ไรนาคันแทนาเสียหายหลาย
ครับ
จังเช่นถนนหลักเส้นอาคาคำพระองค์นี่
อืม
รถหมู่บ้านนี่สัญจรไปบ่ได้นะครับ
ครับผม
สัญจรไปได้ถนนขาดหลาย
อืม อยากให้ทางหน่วยงานราชการมาช่วยเหลือเนาะ
อยากทำงานช่วยราชการอยากให้พวกท่านฝาก
เออ
สะท้อนปัญหาตัวนี้ไปให้ ทั้งหน่วยเหนือ
ครับ
มารับทราบปัญหาร่วมกันเพราะอาศัยลำพังเงินเทศบาลเขามันสิ
ครับผม
บ่พอครับมันสิหมดแล้วครับผม
ครับผม ครับ
มันแห้งหลาย
เส้นเส้นพ้นเถ่าไปหนองบัวกับ
ครับ
พระสัญจรไว้ครับทีนี้
ถ้ามื้อแลงคันตกมาอีกสิมีปัญหาอีกนะครับครับผม
มันนี่ให้มันไปหาไม่อีกครับต่อไปครับ
นี่อีกจุดหนึ่งบ่ครับนี่
นี่ครับแมนครับ
เมื่อกี้
เออ ครับ
เหตุการณ์เกิดเฉพาะเมื่อวานนี่นะครับนี่ตรงนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่ดอกมันยังมีอยู่นี่
ต้องส่งทุกมือ
โอ้ ครับผม
ครับดอกกระเจียวที่เกษตรกรบ้าน
โอ้ครับ
นี่ครับนี่ดอก
อวยศรี
ครับผม
มันครับ
ประเทศ
ช่วง ช่วงน้ำท่วมเรามากระทบกับนี่แม่นบ่ครับผม
กระทบครับเพราะว่าการสัญจรเพราะสินค้าตัวนี้ต้องส่งออกทุกทุกมื้อครับ
โอ้ครับผม อืม ครับผม
สินค้าเอาเกษตรกรส่งทุกมื้อ
เออครับ
หนทางก็บ่สะดวกบางครั้งมันสิมีกลุ่มหนึ่งมาเบิ่งงาน
อืม ครับผม
ครับเพราะสวนตัวนี้เขาเจ้าลง
อืม
ก็ถือว่า ดัง
ครับ
ไประดับหนึ่งอยู่
ครับ ครับผม
บาดมันสิมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึงพวกที่อยากมาดูแลมาดู
เขามาศึกษาดูงาน
ครับผมครับ
งานไหมครับมาเบิ่งงาน
ศึกษาดูงาน
ผมครับผม
มาเบิ่งงานมาศึกษาดูงาน
อืม
ก็สิมาแวะเบิ่งนี้กัน
อันนี้แสดงว่าเพิ่นไปร้องต่อนายกเนาะให้มาเพิ่นไปดูแลเนาะครับผมครับโอเคครับ
ครับครับเพิ่นไปร้องต่อผมครับตอนนี้เพิ่นก็ร้องว่าผมมีผลกระทบอยู่
ครับผม ครับผม
ต่อรายได้
ครับผม ครับผม
ของเพิ่นคือกันก็เลยได้ก็เลยเดือดร้อน
อืม เพิ่นมาดูแลเนาะ
ครับครับก็ได้ได้มามามาดูแลฝ่าย
ถ้าแม่นว่าถนนเส้นนี้บ่ขาดนี่มันจะบ่ยากเลยแม่นบ่ครับ
กัน บ่บ่มีปัญหาครับเพิ่นก็สิเงียบไปอยู่ตัวนี้
โอเคครับ ครับผม
เพราะว่าพอดีเพิ่นก็มีผลกระทบเมื่อวานเพิ่นก็ไปส่งของบัดกลับมานี่
อืม ครับผม
ยามมื้อเช้าเพิ่นไปส่งแต่หกโมงเช้ากลับมาสี่โมงเช้านี่
เออ อืม
มาฮอดทางขาดรถเข้ามาบ่ได้เลยว่าซั่น
มาบ่ได้บัดติ
เข้าบ้านบ่ได้
ครับครับ เอ้า
<laughs>
คือเป็นจังซี่เหรอเราก็ว่าอยู่แกเลยโทรไปหาผมเลย
อ้าว ครับผมอ้าว
ผมเลยออกผมก็ออกมาเบิ่งแล้วอ๋อแม่น
ครับ เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นไร่ดอกกระเจียว
เออสวนดอกกระเจียว
โอเคครับผม
เออสวนดอกกระเจียว
ครับผม
พันสายน้ำผึ้งเนี่ยอร่อยครับอร่อยพวกนี้
โอ้ครับผมแซ่บ
หวาน
กรอบ
เนาะ กินกับป่นดีเนาะ
กรอบกรอบ
เป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับ
ครับผม ครับผม โอเคครับ
นี่จังเพิ่นซื้องัวก็มาจาก
อืม
ผลผลิตจาก
โอ้ครับ
ได้รายได้จากตัวนี้
ขายผลผลิตของเพิ่น
ครับผม ครับผม ครับผมโอเคครับ
ครับครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ผม
โอ้มันตัด
ไม่ใช่ข้าวอยู่ด้วย
ไปเฮ็ดตัว
เขาเขาจะไม่ถอยรถไปเลยนะชาวบ้านเฮ็ดพออยู่ได้
แล้วใส่ชื่อใส่จอใส่มาเลย
หลายก็ดีทั้งทั้งทั้งก็ดีเพราะว่าใกล้ๆน้ำเขาขับผ้าขับผ้าเจ้าคนอยากจะว่าไม่พายุเนี่ยเออมันมีพายุอยู่นี่
นายกอยู่หันละ
อยู่ครับ
ตะกี้ของทุเราโย
ผมนี่ก็พากันคอยเฮ็ดเอาไม้เอาหยังมาใส่มันก็บ่ฟังบัดนี้
เดี๋ยววานนี่เมื่อวานนี่เออเมื่อวานนี่อย่างเดียว
ฟังกันอยู่บ่ได้
ไปถอนขึ้นไงก็จะท่าท่าครับ
โอ้ยมันกัดจังไดล่ะครับเอ้ยอันนี้ผมก็เลยว่าผมว่าจะกลับกับเมียเด้นี่เงี้ยงานผมเด้ครับแม่นนั่น
ออกออกออกพูดได้เยอะเนาะ
มันขาดไปเด้อผมก็บ่ทันได้ไปเด้นี่
ได้กับลำบาก แต่ว่าไปได้เยอะแต่ว่าลำบาก
สีไปไหนนี่
จะออกไปเซียซีเลนครับ
ไป เล่นไหมครับ
ออกเข้าเมื่อพี่เอ้ยแบบ
ต้องรู้รหัสมันนี่ท่านนายก
มันหมายเลขที่สองเหรอที่เขา
ห้าเก้าแต่นั้นห้าเก้า
ผู้กองเขตตาไอ้บ้านนี่เขาเอิ้นบ้านหยังครับผมนี่
กับท่านมีเมื่อวานนี้ครับ
บอจากคนมาจากคนมา
มา อัน บ้าน
มันไว้สี
บ้านไว้สีพระรักนี่
เออครับผม อันมันมันเป็นแนวครับนี่ มันเป็นจังไหนไม่จังขาดถนน
มันเป็นยังขาดนี่
เพราะว่าน้ำครับมันน้ำมันไหลลงมานี้
โอ้
ครับผม
ฝนตกแห้งบ่ครับ
ฝนตกแห้ง
ตกแห้งฝนตกหนักเมื่อ
โอ้ครับ
ครับ
วานนี่
โอ้ครับเลย
สามสี่ชั่วโมง
ทำมันก็เลย
เออครับผม
โอ้ยสามชั่วโมงยังบ่นั่นอยู่เนาะ
ครับน้ำฝนตกแห้งเนาะ
ครับผม
ทุกปีแค่ขาดบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ครับอันนี้เลยท่านได้ลองเรียนนายกเนาะ
ครับ
นายกเพิ่นเลยมาเบิ่ง
อืม
ครับผม
เออเพิ่นว่าจังไดครับเพิ่นเพิ่นบ่ว่าจังได
ครับเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิมาซอยมา
เอามา
เออ
เฮ็ด
นี่นี่นี่รถกำลัง
ให้ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดให้
เออ ครับผมเออครับผมครับผมเออครับผม
ครับผม
เอาซั่นเนาะเนาะ
ครับผม
ครับขันฝนบ่ตกมาแล้วนี่เที่ยวได้เนาะตาเนาะ
ครับผม
ครับนายกเพิ่นนี่เพิ่นมี
น้ำใจพวกนี้น้ำ
สนใจต่อชาวบ้านว่าลูกบ้านเดือดร้อนเพิ่นออกมาปอดบ่เด้
ครับ ครับผม
อืม เดี๋ยวครับจะ
พ่อไปใส่ดิ
ฟ้าไม่ใช่ฟ้ากระทะอยู่นั่นแหละ
รถไฟรถไฟรถไฟ
รถนี่รถของบ้านนี่ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม
ยาได้จ้ะนี่
น้ำโขกเนาะ
นี่ยาเอาเงินยานี่จ้างรถเลยจ้ะรถก่อนนี่ไถ นี่จ้ะจังจังเที่ยวได้จ้ะ อันนั้นเด็กจ้ะเห็นว่ายาเฮ็ดสะพาน
ครับในอันนี้ส่งนะท่าน
เราก็ต้องบอกกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เจ้าเป็นมนทินให้ยาถามรู้จักไผสิอยากให้มันไปที่เจ้าก็
เออโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆนั่นล่ะ นายสุนทรธรรมสารโปนายกเทศมนตรีตำบลอัคคำ เมื่อวานนี้ถือชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปว่าถนนที่สัญจรไปมา ระหว่างหมู่บ้านเป็นถนนหลัก ที่ขนถ่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นไร่มันสำปะหลัง อ้อยหรือพวกดอกกระเจียวพืชล้มลุกอย่างนี้เขาก็ไปร้องเรียนผมว่าเมื่อวานนี้เกิดพายุตกหนักหนักจริงๆครับสี่ชั่วโมงไม่เคยเห็นมีมาหลายหลายรอบหลายรอบปีถนนที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อรถไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ครับฉะนั้นแล้วผมก็ได้ หาได้รับการร้องเรียนแล้วก็ได้ให้ผู้รับเหมาผู้รับจ้างเข้ามาดูพื้นที่แล้วว่าจะดำเนินการซ่อมให้พี่น้องในเร็ววันนี้แหละครับเพราะว่าถ้าช้ากลับไปก็คงไม่ได้เพราะว่าต้องบรรเทาแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนครับผม เพราะว่างบประมาณของเทศบาลก็คงจะหมดแล้วสิ้นปีงบประมาณแล้วผมก็จะของบประมาณไปทางที่ที่หน่วยเหนือที่สูงไปกว่าผมเพื่อที่เพราะว่าตรงนี้มันเกินศักยภาพของอบตหรือเทศบาลของเราที่จะแก้ไขเยียวยาได้ครับฉะนั้นแล้วผมก็ต้องรายงานไปให้จังหวัดปภจังหวัดได้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับผม